สวัสดีเพื่อนคาวบอยทุกท่านนะครับ ก็มาดูภารกิจใหม่กันว่า ในนี้มันมีอะไร หมาป่าเลเวล75 นะ จิตที่ใช้จับก็น่าจะ 70 หรือเปล่าหมาป่า ใช้จิต 70 นะครับ ในการจับ เจอมงกุฎน่าจะเป็นบอส ถ้าเป็นบอสนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็ขอวิ่งสำรวจแป๊บนะครับ มีอะไรให้สำรวจบ้างเนี่ย ในบ้านก็ไม่มีอะไร มันให้มาทำอะไรเนี่ย อ๋อ แล้วก็มีต้นไม้ให้ตัดด้วยนะ ขอยังมาดูบอสก่อน ครับ อ๋อ บอสธนูนะครับ ย่องเข้ามาข้างหลังนะผมเข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน โห วิ่งเร็วเอาเรื่องอยู่นะ บอสก็ ถือว่า โหดกำลังดีนะครับ ไม่ได้ อะไร ไม่ได้ง่ายเกินไป แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ แต่เลือดมันเยอะจริงนะ บอส ปืนก็ ยิงแรงด้วยนะ วิ่งหนีบอสดีกว่า ไม่ต้องไปสู้กับมัน มันยิงยังไง มันก็ยิงเราไม่โดนนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาบ้านมันมีที่กันกระสุนไง มันยิงผมไม่โดน หลบแค่ระเบิด ให้หมางาบมันก็ตาย เมื่อกี้ได้ของอะไร เมื่อกี้ได้เป็นฟักทองนะครับ แต่มันก็เก็บไม่ได้ เดี๋ยววิ่งมาดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ คือให้มาตีบอส เราได้ของแค่นี้เองน่ะเหรอ มันก็ให้น้อยไปนะ ระดับยากนะครับ เควสก็ระดับยาก ไปลุย จับน้องหมาไว้เหมือนเดิม อะไร เออ โหดนะ เนี่ยดูมันตีดิ ตีแรงด้วยนะ เลือด โอ้โห เลือดก็คืออย่างเยอะ มีการเสกหมาป่ามายิงเราด้วยนะ เสกหมาป่ามาตีเราดิ ฮ่าย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
สนุกดีนะครับ รู้สึกว่ามันเปลืองดีเนาะ
Try to stay strong and fake a smile until I look
มันไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไรเลย รู้สึกว่าเปลืองมาก
to watch your blue eyes fade to gray.
แต่ของที่ได้มันก็คุ้มมากๆนะครับ ได้ตั้ง 40 และนี่ก็ได้ตั้ง 2 อัน ก็ตึงตึงนะครับ ปืนก็เกือบแตกนะครับ ปืนที่สำคัญ แต่ถ้าเป็นใช้ลูกซองนี่ผมว่าน่าจะดีนะ เพราะว่าไอ้บอสมันเยอะไง แล้วมันมีหมาป่าด้วย ถ้าการลั่นลูกซองเนี่ย ผมว่ามันคุ้มกว่า ใครที่ใส่เสื้อผ้าอะไรมาน้อยๆก็เอาชุดมาเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นชุดนายอำเภอก็น่าจะสบาย ดูนะ คนมาทำ quest เห็นไหม เขาใส่ชุดแบบจัดเต็มมาเลย
I know you told your friend
ก็น่าจะหัวร้อนกันอยู่นะครับ ถ้ามาแล้วไม่ผ่าน
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch
ผมก็จะลุยต่อนะครับ
fade to gray.
เสียตังค์ไป 25 มีแค่รองเท้าอันเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะ ปืนก็มีแค่นี้แหละ 2 กระบอก เก็บน้องหมานะครับ น้องหมาเรานี่ก็ตัวโตเนาะ
I know you told your friend you're not okay.
ก็โดนตีแรงนะครับ ผมก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่า ผมมีลิกช่วย ไม่ใช่ละ ลิกก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ มันปั๊มเลือดได้ด้วยนะครับ ปั๊มแบบ <laughs> เป็นลูก GM เลย ก็ ง่ายนะครับ ใส่มาแค่รองเท้า ลิกก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ แต่มันก็ยิงช่วย แต่ก็ damage ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ trick อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็น่าจะเคลียร์ไอ้ตัวที่มันเรียกหมา แล้วก็เคลียร์ไอ้ตัวที่มันเอาดาบไล่ฟันเราอะ แค่นี้ให้ได้ก็จบแล้วนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ปืนคลิ แค่นี้จบ ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนแล้วนะครับ ได้มา100อัน กับวันนี้ก็